บอกเลยว่าตานี้นาคงนาคอทาลงทาร่าอะไรเอาพี่ไม่ลงครับน้อง ใส่เลือดก็ปาก เฮ้ยไอ้นาคอสไอเด็กเฮีย โอ้ เย้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมกูไปไหนวะเนี่ย เอาแล้วฟอนเลนทิ้งกูเลยเฮีย ฟอนเลนอย่าทิ้งกูดิงามไส้ โอ้โห เย้า ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าลุยเดี่ยวเลยไหมเริ่มเลยดีกว่า อ่า สบายตอนเนี้ยโคตรชิวดูก็รู้ พี่จะฟาร์มเองครับน้อง อ่าถูกต้อง
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ถูกต้องถูกต้อง บอกเลยว่าตานี้นาคงนาคอทาลงทาร่าอะไรเอาพี่ไม่ลงครับน้องพี่บอกเลยว่าพี่ยิงหน้ากระพือ ไอ้นาคอเข้ามาแต่กูขอมึงสามนัดพอ late game นะกูยิงตายห่าหมดอะ มา ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับรับพรจากผมไป
อายุวันรวยถูกหวยรวยตัวขโมยตั้งโก
บอกได้คำเดียวว่าตึงจัด
เต้ไปไปหวดยับ
ไอ้เหี้ยเอลสูบจ้องมาเล่นบัฟกูไอ้เหี้ยนี่กูดูทรงแล้ว
ใช่แน่นอน
ตายของกูครับน้องอย่าครับน้องโอเคเดี๋ยวแท็กกลางครับทุกคน
อ่ะ
เออโหรวยจังหวะนี้ เฮ้ยไอ้นาคอสไอเด็กเหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
So familiar.
Attack attack เฮ้ยใครมันโลมให้กูวะเนี่ยเฮ้ยกูจะตาย แตกตองแล้วกูเนี่ยไม่มีใครเดินกับกูเลย ฝั่งผมแม่งโคตรมั่วเลนเลย ดูดิไอเอลซูมึงอยู่เลนล่างเฉยเลยอะไรกันวะเนี่ยบายตอนเนี้ยโคตรชิวดูก็รู้ หดป้อมเลยหดป้อมเลย
อ่ะไปอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยตายเอง มันตายเองลิกเตอร์ มึงบ้าปะวะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมกูไปไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยสามศูนย์ทุกคนผมแย่ว่ะผมแย่ผมแย่ มาเดินโลมให้ผมหน่อยดิ ไอ้สัตว์กูจะเกิดแล้วเนี่ยเออ ไอ้เหี้ยนาคอสมึงชักจะเกินไปแล้วมึงไง แตก อ่า หนีกลับบ้านไปหนีกลับบ้านไป บวกลูกเดียว เดี๋ยวเราต้องเราจะเป็นตัวแบกไว้ทุกคนเราต้องได้ได้ของเยอะกว่านี้หน่อย ตอนนี้เงินเราห้าพันแล้ว ดักดักเมนว่ะใส่เมนก่อนเลยมาดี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 แตกมาดี เอามึงจริงเนี่ยมาดิทาร่าเหรอ วิ่งหนีไปดิมึงอ่ะ เอ้ยอะไรวะ อะไรวะ อะไรมึงอ่ะนาคอสจะเอากูวะล่ะเนี่ยมึงเอาวะล่ะมึงเอาวะล่ะมึงเอาวะล่ะเออ มึงดูไว้นาคอสเอากูไม่ลงอ่ะถ้ามันไม่ลุมกูเนี่ย เออมามา หัวต่อแล้วจังหวะเนี่ยกูเกิดแล้วเนี่ย แตกเออ
ตาย
ไม่ตายวะ แตก โดนกูแล้วไอ้เหี้ยนี่โดนกูแล้วโดนกูแล้วโอ้โหไม่ตายว่ะ ตายป้อมแตกเออ ตายไปดิ เอาแล้วฟอนเลนทิ้งกูเลยไอ้เหี้ย ฟอนเลนอย่าทิ้งกูดิงามไส้ โอ้โหแม่ง โอ้โหเชี่ยมก็แรงเกินนาคอสเหี้ย เดี๋ยวได้ดูดเลือดใหญ่เจอกัน โอ้ไอนาคอสไอเหี้ย อ่ามาดิ จบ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 เลยจบเลยจบเลยจบเลยไอ้หนุ่ม ก็ดูเอากันครับว่าใครแบกแค่นั้นแหละ มาดีนาคอสแน่จริงมึงพุ่งมา มึงทำเหี้ยอะไรก่อนแตกไปดิ ทำอะไรนาคอสมึงทำอะไร เออ พี่บอกแล้วตานี้พี่แบก พี่แบกครับ